เชื่อว่าหลายคนคงมีข้อสงสัยนะครับว่าโซโลในตอนนี้เก่งระดับเดียวกับมือขวานะครับของจักรพรรดิในเรื่องวันพีซแล้วหรือยัง และโซโลนั้นนะครับอยู่ในระดับเดียวนะครับกับลูฟี่ผู้ที่เป็นกัปตันของเขาหรือไม่นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองมาหาคำตอบในคลิปนี้ดู สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายสำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนละกันว่าไอเดียการทำคลิปนั้นนะครับมันก็มาจากนะครับหลายคนนี่แหละที่คอมเมนต์มาในช่องของผมนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับผมเนี่ยก็คือชอบในการอ่านใน Twitter เรื่องราวข่าวสารนะครับหรือการพูดคุยเกี่ยวกับวันพีซหรือแม้กระทั่งนะครับในพันทิปนะครับนั่นก็จะมีประเด็นมากมายแหละไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนวันพีซเอยหรือการ์ตูนเรื่องอื่น และล่าสุดนี้นะครับก็เห็นมีการพูดคุยแหละครับว่าสรุปแล้วโซโลนั้นนะครับเก่งระดับมือขวานะครับในเรื่องวันพีซได้แล้วหรือยัง ซึ่งแน่นอนนะครับมือขวาที่หมายถึงเนี่ยก็คือมือขวานะครับของเหล่าจักรพรรดินะครับซึ่งแน่นอนนะครับคำถามพวกนี้เนี่ยมันมีมาบ่อยอยู่แล้วเนาะแต่เนื่องจากว่านะครับจากที่ทุกคนได้อ่านกันนะครับสถานการณ์ล่าสุดของโซโลนั้น กับการที่พี่แกนั้นก็กำลังนะครับจะต่อสู้กับคิงอีกไหนนะครับก็เคยไปสร้างบทบาทนะครับที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลย กับการที่ปะทะนะครับกับไคโด จึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรสักเท่าไหร่นะครับที่จะเกิดคำถามนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือจะมีส่วนที่เพิ่มเข้ามาละกัน เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าแล้วโซโลนั้นนะครับอยู่ในระดับเดียวนะครับกับลูฟี่แล้วหรือยังนะครับคลิปนี้ก็จะพยายามนะครับนำข้อมูลนะครับมาอ้างอิงนะครับแล้วก็เสริมให้มันจัดเต็มที่สุดเท่าที่จะจัดเต็มได้ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มเนาะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ และเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาพูดถึงประเด็นก่อนละกันว่าทางด้านของโซโลนั้นนะครับฝีมือใกล้เคียงนะครับระดับมือขวาในเรื่องวันพีซแล้วหรือยังมือขวาของจักรพรรดิก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเคลียร์กันก่อนนะครับว่ามือขวานะครับของจักรพรรดิในเรื่องวันพีซนั้น แต่ละคนนั้นมีฝีมือนะครับไม่ได้เท่าเทียมกันทุกคนนะมันจะมีฝีมือที่แตกต่างกันไปนะครับก็ค่อนข้างนะครับสมจริงนะเพราะว่าต่อให้เป็นมือขวาของจักรพรรดิก็ไม่ใช่ว่านะครับจะต้องมีฝีมือเท่าเทียมกันนี่คนมันก็คนละคนกันใช่ไหมล่ะครับต่างพ่อต่างแม่อย่างเช่นคาตาคุรินะครับกับเมาโก้อย่างเงี้ยแน่นอนนะครับเมาโก้นั้นก็สมควรนะครับที่จะมีฝีมือที่มากกว่า หรือแม้กระทั่งเมาโก้กับคิงอย่างนี้นะครับที่เป็นมือขวาเหมือนกันแต่ดูจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับการที่เมาโก้นั้นสามารถรับมือการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นคิงกับควีนนะครับมือขวามือซ้ายของไคโดได้ เท่ากับว่าเมาโก้นั้นนะครับก็ยังมีความเหนือชั้นกว่านะครับทางด้านของคิงแต่อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับมือขวาในเรื่องวันพีชนั้นมันไม่ได้มี standard นะครับว่าแต่ละคนนั้นมีฝีมือใกล้เคียงนะครับกันมากแค่ไหน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะยึดหลักนะครับของคาตาคุริละกันเพราะว่าเราได้เห็นฝีมือของคาตาคุรินะครับมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับมือขวาในเรื่องวันพีชอย่างแรกเลยนะครับคาตาคุริที่เป็นมือขวาของบิ๊กมัมนั้นนะครับก็คือเก่งเป็นเบอร์ 2 และการต่อจากบิ๊กมัมนะครับก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ใช้ฮาคิได้อย่างชำนาญมีฮาคินะครับทั้ง 3 รูปแบบฮาคิเกราะฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชัน ซึ่งในเรื่องมีการเปิดเผยว่าคาตาคุรินั้นสามารถใช้ฮาคิสังเกตระดับสูงได้ ซึ่งแน่นอนนะครับสามารถมองเห็นอนาคตสั้นๆได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรขี้โกงแล้วก็สุดยอดไหนยังจะมีฮาคิราชันอีกนะครับซึ่งในภายหลังก็มีการเปิดเผยว่าฮาคิราชันนั้นสามารถมาควบรวมกับการโจมตีได้ และคาตาคุรินั้นนะครับยังมีพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วนะครับซึ่งพลังผลปีศาจที่ตื่นมันทำให้นะครับเพิ่มความหลากหลาย เพิ่มพละกำลัง และก็เพิ่มรูปแบบการโจมตีของคาตาคุริที่โจมตีต่อศัตรูที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นโอเคครับถ้าอย่างนั้นเราตัดมาที่โซโลนะครับสำหรับโซโลในตอนนี้เนี่ยมีอะไรเด่นๆบ้างก็หลักๆเลยนะครับเอาที่มันเป็นการเปิดเผยแบบ official ก่อนละกันโซโลนั้นสามารถใช้ฮาคินะครับได้2รูปแบบนะครับฮาคิเกราะแล้วก็ฮาคิสังเกต ส่วนฮาคิราชันนั้นนะครับก็ยังไม่ official ละกันในการเปิดเผยว่ามีหรือเปล่านะครับเป็นเพียงแค่ข้อสงสัยของไคโดนะครับแล้วก็พวกเรานะครับหมู่มวลที่รับชมวันพีซเท่านั้น ก็ยังไม่ใส่มาก่อนละกัน และปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยด้วยนะครับว่าโซโลนั้นสามารถใช้ฮาคิเกราะหรือฮาคิสังเกตขั้นสูงได้นะครับอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นข้อด้อยกว่านะครับคาตาคุริที่เป็นมือขวาในเรื่องวันพีชไปแล้วก็คือคาตาคุรินั้นอย่างน้อยเนี่ยก็คือใช้ฮาคิได้ทั้งหมด3รูปแบบอีกทั้งยังใช้ขั้นสูงได้ แต่แน่นอนนะครับมันต้องมีนะครับคนที่มาแย้งนะครับซึ่งถามว่าแย้งผิดไหมไม่ได้ผิดนะว่าก็โซโลนั้นน่ะอุตส่าห์นะครับในการโจมตีใส่ไคโดจนสามารถสร้างบาดแผลกับไคโดได้ สามารถสร้างบาดแผลกับคนระดับจักรพรรดิได้เนี่ยมันเก่งสุดๆเลยนะมันควรจะเทียบเคียงกับระดับมือขวาจักรพรรดิหรือแม้กระทั่งเหนือไปกว่าแล้วไม่ใช่หรอ ก็ต้องพูดก่อนละกันนะครับว่าการที่สามารถสร้างบาดแผลนะครับให้กับทางด้านไคโดได้มันไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะแข็งแกร่งต้องอย่าลืมละกันนะครับว่าถึงแม้จะสร้างบาดแผลได้มันเป็นเพียงแค่รูปแบบการโจมตีหนึ่งเท่านั้นโอเคแหละโซโลอาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีรูปแบบการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงแต่โซโลนั้นก็ยังมีข้อเสียนะครับบางจุดที่ยังต้องแก้ไขและปรับปรุง อย่างเช่นนะครับเรื่องการตั้งรับการโจมตีอย่างนี้โซโลในหลาย ๆ ครั้งนะครับยังตั้งรับได้ไม่ดีพอ ก็คือมีความถึกของตนเองก็จริงนะครับแต่บางทีแล้วหากหลบได้มันก็จะเป็นข้อดีมากกว่า ซึ่งอย่างคาตาคุรินั้นก็สามารถหลบได้แน่นอนนะครับด้วยฮาคิสังเกตที่มองเห็นอนาคตของเขา จึงทำให้โซโลมันก็ยังมีข้อด้อยตรงนี้นะครับที่เขานั้นต้องปรับปรุงและแก้ไข เหมือนหลอดการต่อสู้ของโซโลในตอนนี้เนี่ยก็คือหลอดทางด้านการโจมตีของเขาเนี่ยก็คืออาจจะสูงมากๆเลย แต่หลอดทางด้านการหลบหลีกหรือการป้องกันนั้น ก็ยังด้อยนะครับกว่าคนอื่นอยู่นะครับจึงทำให้ในหลาย ๆ ครั้งนะครับถึงแม้จะสร้างผลงานโดดเด่นเรื่องการโจมตี แต่ก็ยังมีตรงนี้นะครับที่ทำให้เขานั้นก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ แต่โอเคครับตรงนี้หลายคนอาจจะยังแบบเฮ้ยไม่จริงหรอกไม่เชื่อหรอกแต่ว่าเราต้องอย่าลืมนะครับว่าศัตรูตัวถัดไปนะครับของโซโลที่โซโลจะปะทะก็คือคิงหากนะครับที่ทุกคนบอกว่าโซโลในตอนนี้เนี่ยควรเหนือกว่ามือขวาแล้วเท่ากับว่าศึกที่จะต่อสู้กับคิงต่อไปนี้โซโลของเราก็คงสบายบรือและสิสามารถจัดการคิงได้ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็น่าจะพอแบบว่ามีความเป็น make sense ของตัวเองว่าการต่อสู้ถัดไปนะครับที่โซโลนั้นจะต้องต่อสู้กับคิงโซโลนั้นนะครับมันควรจะด้อยกว่าคิงนะครับเพราะว่า โซโลนั้นนะครับจะต้องเป็นคนที่โค่นคิงได้แน่นอนนะครับในศึกนี้คือตาม step ยิ่งกว่าหนังไทยอีกนะครับโซโลนั้นที่จะต้องต่อสู้กับคิงนะครับยังไงเนี่ยมันควรจะด้อยกว่าในตอนนี้และในท้ายที่สุดนะครับก็ต้องเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าและโค่นล้มคิงไปได้ซึ่งในตอนนั้นนะครับก็คือเป็นเอกฉันท์แล้วว่าฝีมือของโซโลนั้นก็คืออยู่ในระดับมือขวาของจักรพรรดิอย่างเต็มรูปแบบซึ่งมันก็หมายความว่าควรที่จะใจเย็นๆหน่อยนะครับคือง่ายๆเลยใจเย็นๆนะครับให้เนื้อเรื่องนั้นค่อยๆดำเนินไปนะครับยังไงก็แล้วแต่ฝีมือของโซโลนั้นควรจะอยู่ระดับมือขวาแน่นอนเพียงแค่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับหลังจบภาคนี้ไปนะครับผมกล้าฟันธงเลยว่าก็อยู่ในระดับนะครับใกล้เคียงนะครับหรือจะมากกว่าก็ได้มือขวาในเรื่องวันพีชและมาที่ประเด็นต่อไปนะครับและโซโลนั้นอยู่ในระดับนะครับที่ใกล้เคียงนะครับกับลูฟี่หรือยังนะครับหรือว่าอยู่ในระดับเดียวกับลูฟี่แล้วหรือยังนะครับซึ่งไอเนี่ยผมได้ยินมาบ่อยเลยหลายคนมักจะพูดว่าโซโลนั้นน่ะเขาน่ะอยู่ระดับเดียวกับลูฟี่มานานแล้วยังไงก็อยู่ระดับเดียวกันต้องอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าไอ้ที่บอกว่าอยู่ระดับเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะครับที่บ่งบอกเลยว่าโซโลนั้นมีการฝึกฝนนะครับหรือมีพลังที่ใกล้เคียงกับลูฟี่มันเป็นเพียงแค่เราคิดแหละครับว่าอุ้ยโซโลที่ไปเรียนนะครับกับระดับนักดาบอันดับ1ของโลกนั้นมันต้องเก่งสุดๆแน่เลยแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าลูฟี่ก็ไปเรียนนะครับระดับมือขวาของจักรพรรดินะครับอย่างซิลเวอร์เรดี้ด้วยเช่นกันลูฟี่นั้นนะครับยังไม่ได้เก่งสุดๆเลยด้วยซ้ำนะครับคือค่อยๆพัฒนาตนเองมาจากการต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นคาตาคุริเอยนะครับหรือว่าต่อสู้กับบิ๊กมัมกับไคโดจนลูฟี่ในตอนนี้พี่แกนั้นนะครับก็อัปเกรดพลังมารัวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะขั้นสูงสูงฮาคิสังเกตขั้นสูงมองเห็นอนาคตแล้วก็มีฮาคิราชันขั้นสูงมาอีกนะครับที่ควบรวมกับการโจมตีและจะมาบอกว่าโซโลนั้นเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับลูฟี่นั้นคืออย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเกรงใจพี่ฟี่เราหน่อยนะอุตส่าห์โดนส้นตีนมังกรนะครับของไคโดมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเรียกได้ว่าเจ็บแล้วเจ็บอีกนะครับปวดแล้วปวดอีกเนี่ยและจะบอกว่าโซโลนั้นอยู่ในระดับนะครับที่ฝีมือใกล้เคียงกับลูฟี่เนี่ยมันดูไม่เป็นธรรมกับลูฟี่สักเท่าไหร่นะครับต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้เกลียดในตัวของโซโลนะแต่นี่ก็คือพูดตามหลักความเป็นจริงไงเพราะอย่างที่เราเห็นนะครับโซโลนั้นก็ยังมีฮาคินะครับระดับปกติอยู่เลยยังไม่ได้แบบว่าระดับขั้นสูงนะครับเหมือนลูฟี่ตามความเป็นจริงแล้วลูฟี่นั้นควรจะเหนือกว่าด้วยซ้ำนะครับซึ่งถามว่าแปลกไหมก็ไม่ได้แปลกนะครับเป็นระดับจักรพรรดิในเรื่องจะมาบอกว่าฝีมือนะครับยังอยู่ในระดับมือขวานะครับอย่างโซโลเนี่ยมันก็ดูไม่ make sense สักเท่าไหร่ส่วนประเด็นที่ว่าแล้วลูฟี่นั้นน่ะก็คือเท่ากับว่าเก่งระดับจักรพรรดิแล้วหรอแน่นอนนะครับยังไม่ถึงระดับจักรพรรดิอาจจะเหนือกว่ามือขวาไปนิดนึงและแต่มือขวาที่ผมหมายถึงอาจจะหมายถึงว่าเหนือไปกว่าคิงหรือแม้กระทั่งนะครับทางด้านของคาตาคุริไปนิดนึงแต่อาจจะอยู่ในระดับเดียวกับเมาโก้ก็เป็นไปได้เพราะว่าเมาโก้นั้นมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเมาโก้เนี่ยถูกขนานนามว่าเก่งนะครับและความเก่งของพี่แกนั้นสามารถนะครับใกล้เคียงกับจักรพรรดิได้คือสามารถขึ้นเป็นจักรพรรดิคนใหม่ได้อันนี้เป็นคำพูดของห้าผู้เฒ่าโกโรเซนะครับแต่โอเคแหละทางด้านเมาโก้นั้นมันก็คืออยู่ระดับที่มันเก่งแต่เกือบถึงไงแต่ยังไม่ถึงจักรพรรดินะครับมันก็เหมือนลูฟี่ที่เก่งแหละแต่ว่าเกือบถึงนะครับระดับจักรพรรดิด้วยเช่นกันนะครับก็เลยเป็นข้อสรุปแล้วกันว่า ถามว่าลูฟี่กับโซโลในตอนนี้นะครับย้ำนะครับในตอนนี้เนี่ยว่าเก่งระดับเดียวกันแล้วหรือยังผมบอกเลยว่าลูฟี่เก่งกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็คือเก่งกว่าระดับหนึ่งแต่ไม่ได้บอกว่าห่างชั้นสุดๆเลยส่วนโซโลในตอนนี้เก่งระดับมือขวาแล้วยังอันนี้ข้อสรุปที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ยังไม่ถึงระดับมือขวานะครับแต่ใกล้และเพียงแค่เขานั้นต้องพิสูจน์ตัวเองว่าชนะคิงได้หากพิสูจน์ว่าชนะคิงได้ตอนนั้นนั่นแหละครับก็คือไม่มีคำครหาแล้วแหละว่าจะเก่งระดับเดียวนะครับกับมือขวาในเรื่องวันพีชแล้วหรือยังนะครับและเหมือนเดิมเนาะผมว่าทุกคนนั้นก็คงจะมีความคิดเห็นของตัวเองว่าผมว่าโซโลเก่งกว่าลูฟี่เก่งกว่าก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยนะครับก็คือเอาคลิปผมไปพิจารณาดูกับสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับก็พยายามรวบรวมข้อมูลมาเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับว่าสรุปแล้วลูฟี่กับโซโลนั้นระดับเดียวกันหรือยังหรือโซโลนั้นเก่งระดับมือขวาในเรื่องวันพีชแล้วหรือยังก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยนะครับเหมือนเดิมเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้หมดเลยเพียงแค่อย่าหยาบคายเท่านั้นนะครับเพราะว่าทุกคนนั้นมีความคิดของตัวเองนะครับประชาธิปไตยคอมเมนต์อะไรมานะครับด้วยเหตุผลพูดคุยกันนะครับเหมือนเป็น community ในการพูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับคอมเมนต์มาเยอะๆเลยและเดี๋ยวจะทำคลิปถามตอบแน่นอนนะครับในอนาคตเมื่อมี spoil วันพีชตอนต่อไปมาและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage ของผมสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสะดวกช่องทางไหนก็คอมเมนต์หรือว่านะครับกด Subscribe ช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ